พ่อกับแม่เฮามาให้โชคเนาะค่ะเนาะ มาแต่คำชะโนดเพิ่นว่า มาเว้าสู่กันฟัง เพิ่นว่างูแล่นตัดหน้ารถเพิ่น เทิงขาไปขากลับเลยจ้ะ เอฟซี 5360 เอ้า คือเป็นตาโชคแท้เนาะบาดนี้
จะมาเว้าสู่ฟังเนาะ
ไปก็ตรงกับเลขของเพิ่นฝันเห็นพ่อใหญ่ที่เสียแล้ว พ่อของแม่ตันเฮานี่ล่ะจ้ะ มาเพิ่นว่า ถ้าเพิ่นฝันเห็นพ่อใหญ่ยามใดเพิ่นจะโชคโลดเพิ่นว่า เอ้า ก็ให้เอฟซีเบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะ เพิ่นมาเว้าสู่ฟังเนาะ ก็มีแต่สิโชคเท่านั้นแหล้วแม่พิมพ์ว่า เลขรถสองคันนี่มันตรงกันจ้ะ มาฮอดบ้านฮอดซองก็สิมาให้โชคให้ลาภกันเท่านั้นแหล้ว เทิงฝันเห็นพ่อใหญ่ที่เพิ่นเสียแล้ว คันฝันเห็นยามใดมันจะเลขออกตลอด เพิ่นว่าอายุเพิ่น 93 ปีค่ะ เอฟซี คุณยายเฮาว่าเนาะ
โลกเพิ่นว่าข้อยอยากได้ออกมาเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดโซฟานี่สดๆ นี่ แบบว่าเขาก็ต้องเดินเลี่ยม เขามาซื้อ
เขาเดินเลี่ยม เขาเอาไปนะ ไปเฮ็ดเลี่ยม
นี่เด้อค่ะเลขแม่เฮามาให้โชคเนาะค่ะเนาะ งวด 1 เมษา นี่เด้อค่ะเลขแม่เฮามาให้โชคฮอดบ้านฮอดซองเด้อค่ะ งวด 1 เมษา 65 93 อายุพ่อใหญ่ที่เสียแล้ว ฝันเห็นเพิ่นว่าซั่น ถ้าฝันเห็นยามใดมันจะออกจ้ะ แล้วก็ 149 นี่เขาหยิบให้อยู่คำชะโนด แม่เฮาว่าหยิบลอตเตอรี่ไว้ให้ หยิบให้ลูกสาวเพิ่นที่เพิ่นไปส่งขึ้นเครื่องนี่ล่ะจ้ะ ซื้อมาตั้งว่าหลายใบเพิ่นว่า แต่ว่าคลิปที่ว่าถ่ายตอนแม่เฮาเว้า มันหายเด้อจ้ะ เอฟซี พ่ออุทิศเพิ่นเป็นคนถ่าย บัดนี้แม่พิมพ์ว่าสิมาลงคลิป กดไปหาจั่งใดก็บ่เห็น เวลาเพิ่นถ่ายเพิ่นลืมกดจ้ะ ลืมกดถ่ายทำเนาะ แต่ว่าไปจ่อปากคนเว้านั่นเป็น 6-7 นาทีพุ้นละ เวลาแม่พิมพ์จะมาลงคลิป แม่พิมพ์กดหานี่ก็บ่เห็นจ้ะ ก็เลยได้ส่ำนี้มาแบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะ ก็บ่เป็นหยังเด้อ เอฟซี ก็ที่แม่เฮามาให้นี่ก็เป็นเรื่องจริงทุกอย่างเด้อค่ะ มักก็ไปจัดลอตเตอรี่ ถ่าย 5-6 นาที แต่ว่าบ่ได้ความเว้าแม่เฮาก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะ แม่พิมพ์ก็เว้าให้ฟังซี้ล่ะจ้ะ คือว่าเรื่องที่เว้าให้ฟังก็เป็นเรื่องจริงทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ ก็มักก็ไปจัดลอตเตอรี่ไว้เด้อ คันบ่มักก็ผ่านจ้ะ บ่เป็นหยังค่ะ มีหยังก็แบ่งปันกัน 93 อายุพ่อใหญ่ที่เสียแล้ว แม่เฮาฝันเห็น 149 นี่คือเลขของลูกสาวเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ให้แม่ ไปปั่นเหรียญเสี่ยงทายอยู่คำชะโนด มีเลขตัวนี้เนาะ ค่ะ ก็ให้ได้โชคได้ลาภนำแม่ตันเด้อค่ะเด้อ มาให้โชคฮอดเฮือนฮอดซานเนาะค่ะเนาะ รถพาลูกไปส่งสนามบิน พาไปคำชะโนด งูก็ตัดหน้ารถ ทั้งไปทั้งกลับเลยจ้ะ เลขรถก็ตัวนี้ละ เอฟซีมักก็ลองเบิ่งเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่ไปหามัน